กัน นภัทรปลื้มเบลล่าค่ะ เรียกได้ว่าซุปตาอีกหนึ่งคนที่สวยและปังสำหรับเบลล่ารานี รับฉายาเป็นนางเอกสามร้อยล้านเบลล่าก้าวเข้าสู่วงการแล้วก็ต้องบอกว่าอีกหนึ่งบทบาทที่เธอปังมากๆกับบทอเจ้าบุพเพสันนิวาสนั่นเองละค่ะ กับล่าสุดนี้นะคะต้องบอกว่าด้วยความที่เธอเองเป็นขวัญใจของใครๆทั่วทั้งประเทศและต่างประเทศ ขวัญใจในประเทศอีกหนึ่งคนที่เป็นหนุ่มเสียงดี เจ้าเสน่ห์แสนจะเป็นเอกลักษณ์ นั่นก็คือหนุ่มกัน นภัทรค่ะ ออกมาประกาศออกสื่อ นอกจากกัน นภัทรจะเป็นนักร้องเสียงดีแล้ว ล่าสุดนี้นะคะ พร้อมใจโพสต์รูปภาพคู่เบลล่ารานีพร้อมติดแฮชแท็กตรงหัวใจข้างซ้ายพอดี ระบุแคปชั่นว่าผมปลื้มคุณ พร้อมกับแท็กหาทางด้านของเบลล่า หลังจากที่โพสต์ลงไปนั้นเบลล่าเข้ามาแสดงความคิดเห็นชูสองนิ้วส่งกำลังใจให้ทันที ไม่ใช่แค่ชวนฟินจิกหมอนนะคะ เพราะเหล่าคนในวงการรวมถึงแฟนคลับต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงความน่ารักของทั้งคู่กันอย่างมากมาย ล่าสุดชาวเน็ตเข้าไปแสดงความคิดเห็นต่อคอมเมนต์ว่างานนี้เนี่ยสาวอเจ้าเขามีพ่อหมื่นที่จองไว้แล้วห้ามยุ่งค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะที่ชาวเน็ตเองเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย ก็ต้องยอมรับว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่น่ารักจริงๆล่ะค่ะ